ทุกคนครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องดื่มจากทาง Acer Acer ที่ผมพูดถึงก็คือ Acer ที่เขาทำเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าสินค้าเกี่ยวกับ gaming gear ต่างๆ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ดูคลิปนี้รู้จักกัน พอดีวันนี้ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย ผมสั่ง7 Delivery ใช่แล้วครับ สั่งผ่านแอปของ7นั่นแหละ แล้วพอดีไปเจอน้ำตัวหนึ่งมา และคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะอยากลอง โดยเฉพาะผมที่ทำเกี่ยวกับรีวิวพวก smartphone รีวิวพวกคอมพิวเตอร์ รีวิวพวกสินค้าที่เป็น IT ผมก็อยากลองเหมือนกัน ก็เลยไปสั่งมา และตอนนี้ล่าสุดครับ Acer เปิดตัวเครื่องดื่มวิตามินนะทุกคน ก่อนหน้านี้เขาเคยเปิดตัวตัวหนึ่งก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง ตอนนี้เขาก็เพิ่งเปิดตัวเครื่องดื่มตัวใหม่ มีชื่อว่า PredatorShot Vitamin Drink ออกมาพร้อมกันทั้งหมด 2รส แล้วก็ขวดหนึ่งก็ไม่แพงนะ ตกขวดละประมาณ 20 บาท ในคลิปนี้ผมจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านทุกคน จะมาลองชิม แล้วก็จะมาลองบอกความรู้สึกว่ารสชาติมันเป็นยังไง ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนเลยว่าในคลิปนี้ Acer ไม่ได้สนับสนุนผม เรามาพูดถึงแพ็กเกจกันก่อนครับ แพ็กเกจของเขาเนี่ยนะครับ ขวดของเขาเนี่ยถ้าเอาไปวางตั้งไว้ข้างๆ พวกเคสคอมพิวเตอร์เท่ๆ หรือว่าเอาไปไว้หน้าคอมเนี่ยเข้ากันเลยนะทุกคน ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ของ Predator สลักเอาไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะเขียนว่า PredatorShot Vitamin Drink นั่นเอง มีทั้งหมด 2รสนะครับ ก็คือรสเบอร์รี่กับรสองุ่น ตอนนี้ถามว่าคุณดื่มและคุณจะได้อะไรบ้าง เขาบอกว่าคุณจะได้วิตามิน A แล้วก็วิตามิน B ถ้าคุณซื้อรสที่เป็นเบอร์รี่ ใครซื้อรสที่เป็นองุ่นเขาจะได้วิตามิน A กับวิตามิน C จะมีพวก alternative อะไรเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่ได้สันทัดเรื่องของน้ำดื่มเท่าไหร่ ขอแค่หวานกินและชื่นใจก็พอแล้ว แพ็กเกจที่เขาให้มาก็โอเคนะ ส่วนความจุที่เขาให้มาถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านเนี่ยก็อยู่ที่ 420 มิลลิลิตร เกือบครึ่งลิตรนะทุกคน สีสันโอเคเลย แพ็กเกจขวดสอบผ่าน ฝามาพร้อมกับฝาที่เป็นสีดำ น้องๆ สามารถที่จะกินได้ อ่ะ ดูแพ็กเกจขวดกันอีกสักนิดหนึ่ง เผื่อว่าใครที่ดูจบแล้วจะได้ไปซื้อนะครับ มีขายเซเว่นทุกสาขารวมไปถึงแอปพลิเคชัน7 Delivery ไม่ได้อะไรกับเขาเลย ถ้าเข้ามาดูก็ขอกินฟรีสักปีหนึ่งนะครับหยอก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 เบาหวานขึ้นตากันพอดีนะฮะ ยิ่งอ้วนๆอยู่ แพ็กเกจเป็นสีดำแบบนี้นะ ตอนที่คนซื้อนะครับ สวยเลยนะ สีดำตัดกับสีแดง มี 2 สี 2 รส รสองุ่นกับรสเบอร์รี่ ก็ลองไปซื้อมาชิมกัน ชิมเลยดีกว่า เดี๋ยวเอารสแรกก่อน รสเบอร์รี่ สีแดงน่ากินดี กินคล้ายๆกับโออิชิ คล้ายๆกับอิชิตัน น้ำก็จะเป็นน้ำสีแดงๆแบบนี้นะทุกคน กินเนี่ยใช่เลยนะฮะ อิชิตันกับโออิชิ รู้สึกว่ามันจะมีส่วนผสมของชาเขียวด้วยนะ ใช่เลยทุกคน เห็นไหมนี่ เห็นไหม ผู้ผลิตบริษัทอิชิตัน ชิมดู เฮ้ย รสชาติไม่ธรรมดาว่ะอร่อย หอม หวานถ้ากินเย็นๆนะผมว่าสดชื่นเลยแหละนะฮะเล่นเกมหัวร้อนๆแล้วมากินเนี่ย work ว่ะทุกคนใครเคยกินพวกอีชิตันหรือว่าโออิชิที่เป็นรสแตงโมปะกลิ่นประมาณนั้นเลยใช้ได้เลยทุกคนสำหรับกลิ่นเบอร์รี่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองกินกลิ่นที่เป็นองุ่นกันบ้างนะฮะดมกลิ่นกันองุ่นก็คือกลิ่นองุ่นเลยอะองุ่นหอมกว่าตัวเบอร์รี่อีกนะผมจะบอกให้แล้วสีดูดีมากนะครับสีจะเป็นสีออกเหลืองๆคล้ายๆกับน้ำเก๊กฮวยอ่อนๆเราลองชิมดิองุ่นไม่รู้นะความรู้สึกผมนะคือจืดไม่รู้ว่าผมกินในตัวนี้เข้าไปหรือเปล่านะแต่รสนี่คือจืดเลยครับองุ่นไม่ work เบอร์รี่อร่อยกว่าเบอร์รี่แซ่บกว่าผมว่าผมชอบเบอร์รี่นะน้องๆกินได้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาไปให้ทีมงานลองก็แล้วกันว่าเขาชอบรสไหนมากกว่ากันพี่เอกครับ วันนี้ผมมี น้ำตัวใหม่ของ Acer ให้พี่ลอง2รส พี่ลองให้ผมหน่อยความรู้สึกพี่จะเป็นยังไงในฐานะที่พี่กินชาเขียวชิมให้หน่อยพี่เอาแพ็กเกจก่อน แพ็กเกจพี่ว่าเมื่อเทียบกับพวกแบรนด์ชาเขียวเป็นไงบ้าง
มันคืออิชิตัน
<laughs> จับแล้วรู้เลยใช่ไหมแล้วพี่ดูชื่อผู้ผลิตดูบริษัท <laughs> คือเมื่อกี้ผมขึ้นไปรีวิวแล้วผมเฮ้ยมันอิชิตันนี่ว่าเปิดขึ้นมาสัมผัสแรกกลิ่นนี่คืออิชิตันเลยพี่ลองชิมดูเปิดชิมเอารสนี้ก่อนเอาสีชมพูก่อนสีชมพูก็คือกลิ่นเบอร์รี่เดี๋ยวนี้มีหลายคนอันนี้เบอร์รี่
มันเหมือนอิชิตันตัวที่มันเป็นน้ำผลไม้อะ
อันนี้กลิ่นองุ่นกินน้ำเปล่าไปก่อนนะ นี่จืดใช่ไหม
แต่กลิ่นมันจะบางๆ
อร่อยไหมสรุป20 บาทเอาแบบตรงๆเลยเขาไม่ได้จ่าย
ไปลองกันเองดีกว่า
ไปลองกันเองดีกว่าโอเคคนนี้อยู่เป็นคนต่อมาน้องชายผมเอง นุ่นนี้
ตัวนี้
test น้ำ Acer ให้พี่ดิ
น้ำใหม่อะพี่
น้ำใหม่ในฐานะที่เรากินชาเขียวอยู่แล้วอ่ะ test ก่อนเอาสีแดงกันเลยนะโอเค
อะไรนะ อะไรวะเนี่ยมองไม่ออก
Predator ไง Acer คอม Acer หนูเดี๋ยวดิเอาใส่แก้วดิจะดก
กระดกแล้ว
ชิมแล้วบอกความรู้สึกนะพูดตรงๆได้เพราะเขาไม่ได้จ่ายเราจะพูดในฐานะผู้บริโภค
อืมอร่อย
เป็นยังไง
นึกถึงไอ้ขวดกลมๆสมัยก่อนนั่นอะ
ขวดอะไรวะ
โออิชิหรือว่าอะไรสักอย่างอ่า
อิชิตัน อร่อยเลยครับสีแดงแต่พี่ชอบสีแดงนะ
เดี๋ยวลองสีเขียวก่อน สีเขียวนี่รสอะไรเนี่ยพี่
สีเขียวรสองุ่นองุ่นอะไรวะมุดแคทมุดแคทอะไรไม่รู้ชื่ออ่านโคตรยากเลย เอาองุ่นแล้วกันสีเขียวอ่ะสองตัวนี้ให้ตัวไหน
นะ ชอบอันนี้มากกว่า
สีแดงมากกว่า
ใช่แต่อันนี้กลิ่นชัดอันนี้กลิ่นชัด
สีแดงโอเคกว่าใช่ไหม อันนี้กลิ่นชัดใช่ไหม
ใช่เป็นกลิ่นเลย
สี เขียวกลิ่นชัดใช่ไหม
สีแดงอร่อยกว่า
มีผู้หญิงคนเดียวอยู่ในออฟฟิศ
เอาไว้
น้องตัดต่อผมเองน้องเนยจ๋า test น้ำให้พี่หน่อยเอามาพี่นุในฐานะที่เรากินโออิชิกับอิชิตันบ่อยซึ่งเขาก็ไม่ได้จ่ายเราแต่เราก็พูดบ่อยซะเหลือเกินถ้าเข้ามาดูก็ขอสักกินฟรีปีหนึ่งนะครับผม <laughs> โอเคเอาสีไหนก่อนแล้วบอกพี่ด้วยสีไหนอร่อยกว่ากันเอาสีเขียวก่อนนะฮะสีเขียวองุ่นสีแดงเบอร์รี่ลองดู จะกินเยอะซื้อมาแค่ขวดเดียว เป็นไงน้อง
สีเขียวค่ะสีเขียวหอม
สีเขียวหอมหวานปะหวานมากปะ
ก็รสชาติองุ่น
แสดงว่าตอนที่ผมกินอ่ะผมไม่ได้ล้างลิ้นแน่นอนเลยสีแดง
อันนี้สีแดงนะคะ
แต่จริงๆการชิมอาหารชิมแบบนี้ไม่ถูกนะ มันต้องล้างลิ้นก่อน
อืม
อ่ะสองตัวนี้
หนูว่าสีเขียว
สีเขียวอร่อยผู้หญิงบอกสีเขียวอร่อย
เขียวหอมนี่สีเขียวหอมกว่า
แต่หนูบอกว่าสีแดงอร่อย แล้วแต่คนชอบ เดี๋ยวไปถามก่อนถามคนนั่งข้างนอกกัน พี่ ให้เขียวหรือแดง ให้เขียวหรือแดงสีแดงสีแดง2แล้วนะเขียว1เดี๋ยวผมขึ้นไป ถามบัญชีคนนี้ไม่โกหกแน่นอน บัญชีผมออกมาพอดีเนาะ ชิมน้ำให้อ้ายแน่ดกเลยมันจะหมดแล้วพูดภาษาไทยแล้วกันนะฮะพูดภาษาไทยแล้วกัน
อันนี้อร่อยค่ะหวานหวาน
สีเขียว
ออกชาๆหน่อยหวานหวาน
โอเค
กลิ่นนี้จะออกอมเปรี้ยวนิดนึงค่ะสีแดงอร่อยค่ะ
นี่ดิ อ่ะสองสีนี่ให้อันไหนสองสีนี้ให้ตัวไหน
สองสีนี้ให้ตัวนี้ดีกว่า
สีเขียวเอ้ยผู้หญิงชอบสีเขียวนะแต่ผู้ชายชอบสีแดงนี่ครับคือรสชาติจริงๆครับทุกคนไปซื้อได้ขวดละ20 บาท
โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะกับการรีวิวเครื่องดื่มตัวใหม่ล่าสุดจาก Acer Predator Shot Vitamin Drink นะครับ จริงๆเขาจะมีสินค้าน้ำดื่มด้วยกันทั้งหมด 2 ประเภท ประเภทแรกคือเครื่องดื่มชูกำลัง ตอนนี้ขายมาเกือบปีแล้วมั้ง แล้วก็ใหม่ล่าสุดก็คือวิตามิน drink นะครับ ที่เพื่อนๆกินแล้วจะได้ A B แล้วก็ AC อยากรู้ว่าประโยชน์มันมีอะไรบ้าง ก็ไปลอง search Google ดู ผมไม่ใช่สายนี้เหมือนกัน เดี๋ยวพูดผิดมีดราม่าอีก 20 บาทถามว่าโอเคไหมผมว่าโอเคนะ ใช้ได้เลยนะครับ กินแล้วแบบชุ่มชื่นดีนะฮะซาบซ่าสดชื่น แนะนำเลย ตัวที่เป็นเบอร์รี่ ตัวนี้จบเจ้าไม่เล้าหรือหัวร้อนๆแล้วมากินสดชื่นแน่นอน ในคลิปนี้ใครชอบกันเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะจ๊ะ คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ยังไงใครสนใจก็ลองไปเซเว่นดูนะ ไปหาซื้อกันได้แล้วขวดละ 20 บาท บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ